ครับสวัสดีครับนี่ครับเป็นงานก่อกำแพงหินกันดินครับก็ที่บ่อตกปลา VIP999 นะครับบ่อวินอมตะซิตี้นะครับก็มาอัปเดตวันที่ 5 เดือน 8 นะครับ 68 นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับว่า ประมาณไหนนะครับ แล้วนะครับ ความคืบหน้าของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงงานมีคุณภาพนะครับ ต้องนึกถึง ทีมงานช่างนุพัทยานะครับที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับให้ได้รับชมนะเผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ไปทำกำแพงหินกันดินนะครับรั้วหินนะครับก็ นึกถึงนะครับทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวนะครับ งานแข็งแรงครับสวยงาม 100% นะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับก็ งานก็จะเป็น 3 step นะครับตัวนี้นะครับก็ step จะห่างกันอยู่ที่ประมาณ 75 เซนนะครับ ก็จะไม่จัดฉากเลยนะครับ จะเป็น slope นะครับ เราก็จะเน้นเรื่องความสวยงามนะครับความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ เพื่อท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินโดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับเรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ 100% นะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ